หลักโลหิตบทที่แปดสิบเพลงกระบี่สังหารชายชราชุดเหลืองสั่งให้บริวารปฏิบัติการหลังยามสาม มิทราบพวกมันจะใช้วิธีการใดจัดการกับสามเทพในทักษิณและพวกอันพิษหลายนั้นสุดที่พลังฝีมือจะต้านทานรับได้รอบๆศาลเจ้าไม่มีการละแวดระวังโดยไม่ต้องสงสัยย่อมแพร่พิษเอาไว้ มิทราบสมควรตักเตือนภัยต่อผู้คนที่รายล้อมอยู่เบื้องนอกหรือไม่ต่างเหิงเอียปิติยินดีที่ตนเองติดตามชายชราชุดเหลืองมาไม่เช่นนั้นจะคลาดโอกาสที่ได้พบกับนักพจน์จักรวาลขณะขบคิดพันแวเสียงหัวเราะอย่างขัดหูดังขึ้น ตังเหิงเอียยืดกายลงจากบนหลังคาตำหนักมองลอดกรอบหน้าต่างลงไปสามารถเห็นสภาพในตำหนักอย่างชัดตาได้ยินนักพจน์จักรวาลกล่าวอย่างลำพอง เพชรฆาตเสื้อเขียวเมื่อเสียชีวิตเช่นนี้ก็ปราศจากด่านอุปสรรคอีกแล้วตังเหิงเอี้ยสถานขึ้นเฮือกหนึ่งบุรุษกลางคนชุดทองกล่าวอย่างเยือกเย็น มั่นใจได้หรือ แน่นอนมีเคยได้ยินว่ามีผู้ใดรอดชีวิตออกจากหุบเขาเมืองอสรพิษแล้วกับหัวหน้าหน่วยแซ่หวยและพวกเห็นมันร่วงหล่นลงจากผนังผาตกเข้าไปในกลุ่มอสรพิษกับตาเองต่างเหิงเอี้ยคบกรามจนแทบแหลกละเอียดที่แท้แผนล่อตนเองเข้าหุบเขาเมืองอสรพิษเป็นนภพจักรวาลวางไว้เทพสามคนสังหารกล่าวว่า เมื่อได้เจอแจกเทียบบูริมท้าทายพลองกับผมป้อมและลำธารนักพจน์จักรวาลหัวเราะเฮ้อฮากล่าวว่าซาซือเจกศิษย์ผู้น้องของอาจารย์คนที่สาม ต้องรอให้ทุกสิ่งตะเตรียมการเสร็จสิ้นก่อนต่างเหิงเอียรอบร้องในใจวิเศษมากที่แท้เท่าพิษร้ายเหล่านี้เข้าตรงวนมาเพื่อมุ่งหวังจารึกนามบดักโลหิตเอง เทพแรกฟ้าสังหารยกแขนข้างเดียวขึ้นโบกมือวูบกล่าวว่า ดำเนินการทั้งสองทางเลยการแจกเทียบบุริมต้องใช้เวลานานยิ่งสามารถตะเตรียมการได้อย่างเต็มที่ นักพจน์จักรวาลกล่าวว่าซื้อแปะอย่างนั้นอีกวันให้หลังเป็นไร เทพแรกฟ้าสังหารพงโอยสะจากนั้นเพ่งมองจ้องหน้าบุรุษกลางคนชุดทองกล่าวว่า แผนทะยานขึ้นเป็นเอกในแผ่นดินขึ้นอยู่กับพฤติการขานี้เจ้าต้องมันฝึกซ้อม เจาะหวยเกี่ยมหวบเพลงกระบี่สังหารสามท่านั้นไม่อาจละเลยผ่อนคลายบุรุษกลางคนชุดทองกล่าวอย่างนอบน้อม เศษขอรับคำสั่งต่างหึงเอี้ยสถานใจวูบที่แท้บุรุษกลางคนชุดทองผู้นี้ได้รับการอบรมเพื่อท้าทายประลองกับประมุขป้อมเล่มทานยามนั้นเองโสมเสียงหนึ่งดังแว่วมาแต่ไกลว่า นักพจน์จักรวาลหากเก่งกล้าสามารถก็ใส่หัวออกมา ต่างเฮียตื่นเต้นตึงเครียดขึ้นมาผู้คนที่เบื้องนอกเริ่มปฏิบัติการแล้วนี่เป็นชายชราชุดเหลืองใช้วิชาโชยลี้ถ่วงอิ่มถ่ายทอดเสียงพันลี้ท้าทายต่อสู้กับนักพจน์จักรวาลบุรุษกลางคนชุดทองกล่าวเสียงเย็นเยียบพวกมันเริ่มกันแล้วนักพจน์จักรวาลเสียยิ้มกล่าวว่าพวกเราเดิมกินให้อิ่มหนำ จึงออกไปจัดการกับพวกมันคาดว่าไม่กล้าข้ามเขตโลยพิษหลายมาหาที่ตายนี่นะเป็นความคิดเช่นทารกจริงๆกับอาศัยประทัดจำนวนหนึ่งมาจัดการกับพวกเราตั้งเหิงเอี้ยพอฟังคำประทัดก็ฉุกคิดว่าชายชราชุดเหลืองตะเตรียมแช่ขีจู่โจมพิษแต่แผนการของพวกมันไฉนถูกนพจักรวาลเสืบทราบเสียก่อนบุรุษกลางคนชุดทองกล่าวอย่างเหยียดหยามบุรุษไร้สภาพและพวกนับว่าอับจนสิ้นหนทางแล้ว นักพจน์จักรวาลแค่หัวเราะดังเฮ้อหากล่าวว่า ช่างไม่คำนึงถึงความสามารถที่มีอยู่จริงๆค่ำคืนนี้จะให้พวกมันจบสิ้นทั้งขบวนเลยเสียงตวาดแผดด่าดังมาอีกรา จิ้งจอกเฒ่าอย่าได้ซุกหัวหดหางอยู่ขานออกมาเสียเถอะ นักพจน์จักรวาลผุดลุกขึ้นกล่าวว่า เสร็จจะออกไปจัดการกับมันเทพแรกฟ้าสังหารเบื่อหน้าไปยังบุรุษกลางคนชุดทองกล่าวว่า วูตงเสียไปช่วยเหลือเซอร์เฮียศิษย์ผู้พี่เจ้าอีกแรงหนึ่งบุรุษกลางคนชุดทองผุดลุกขึ้นกล่าวว่า น้อมรับคำสั่งต่างเหิงเอี้ยขบคิดอย่างว่องไวบุรุษกลางคนชุดทองนี้เมื่อรับการฝึกอบรมเพื่อช่วงชิงตำแหน่งยอดมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน ย่อมต้องรับการถ่ายทอดฝีมือจากสามเทพและเสนจนหมดสิ้นพลังฝีมือคงเหนือล้ำกว่านภพจักรวาลมากมายนัก เมื่อครู่นี้เทพแรกฟ้าสังหารเอ่ยอ้างถึงเพลงกระบี่สังหารอะไรนั่น คาดว่าไร้กาจยิ่งนักน่าเสียดายที่กระบี่สมราญของตนทิ้งอยู่ที่เทพธิดาเมืองอสรพิษ เมื่อมีกระบี่ก็ยากจะเอาชัยได้ยามกระทันหันจะหากระบี่จากที่ใดได้เด้าได้ยิบุรุษกลางคนชุดทองนามบูตงเสียกล่าวกับนภพจักรวาลว่า เซอร์เฮียท่านพกกระบี่หรือไม่ ไม่เราน้อยครั้งจะใช้อาวุธ อย่างนั้นท่านออกไปก่อนเราจะไปหยิบฉวยกระบี่ตกลงนักพจจักรวาลออกจากตำหนักไปบุรุษกลางคนชุดทองถลันเข้าประตูข้างไปยังตึกหลังสุดตั้งเหียขบคิดตลบหนึ่งแล้วพิ้วลงจากหลังคาตามติดไป บุรุษกลางคนชุดทองมาถึงหน้าประตูห้องซ้ายมือร้องดังว่า เสนอกระบี่ปรากฏชายกันชุดดำคนหนึ่งประคองกระบี่ออกมาใช้สองมือเสนอให้บุรุษกลางคนนามบูตงเสียรับกระบี่แล้วหันกายจากไป ตั้งเหิงเอียรอจนบุรุษกลางคนชุดทองหายลับตาจึงถลันถึงหน้าประตูห้องกวาดตามองเข้าไปเห็นชายฉกรรจ์นั้นหันกายเข้าสู่ห้องด้านข้างแล้วบนผนังด้านหน้ายังแขวนกระบี่อีกสองเล่มตั้งเหิงเอียพันสกิดเท้าเล็กน้อยถลันเข้าห้องไปดุจภูตพรายยื่นมือปลดกระบี่พร้อมฝักลงมาเล่มหนึ่งผู้ใดชายกันชุดดำพันถลันออกจากห้องข้างส่งเสียงตวาดถามขึ้นตั้งเหิงเอียจี้พุ่งกระบี่ในมือไปดุจสายฟ้าชายฉกรรจ์นั้นยังไม่ทันเห็นชัดตาว่าผู้มาเป็นใครก็ลุกพุบลงไปปาจากเสียงคางแม้แต่น้อยตั้งเหิงเอียยกฝ่ามือซ้ายขึ้นโบกวูบดับโคมไฟไปแล้วผิวริ้วออกจากห้องทะยานขึ้นบนหลังคา เดินกระบี่ออกจากฝักมานิ้วเศษปรากฏประกายสีเขียวช้อนใช้สายตาทราบว่าเป็นอาวุธวิเศษเล่มหนึ่งดังนั้นสะพายไว้ที่วางเอวกรีดล่างไปอย่างรวดเร็วและเห็นพจจักรวาลยืนหยัดอยู่กลางพื้นที่ว่างหน้าศาลเจ้า สุรุษกลางคนชุดทองยืนหยัดอยู่ริมดงห่างไปพอประมาณได้ยินพจจักรวาลตะเบงเสียงร้องว่า บุรุษไร้สภาพแล้วออกมาแล้วเจ้าไฉนไม่ปรากฏกายขึ้น ในดงไม้แว่วเสียงชายชราชุดเหลืองดังว่า หากมีความห้าวหาญก็เข้าดงไม้มา เจ้าไม่กล้าแสดงตนหรือ ท่านแพร่พิษอยู่รอบศาลเจ้า นี่นับเป็นวิธีการอันต่ำช้าสาเลวแล้วไม่เข้าไปก็ไม่ถูกสหายร่วมแนวเย้ยหยันว่าขาดเขา แล้วเจ้าคิดใช้ดินระเบิดนับเป็นวิธีการของชนชั้นใด ชายชราชุดเหลืองส่งเสียงมาว่า พวกเราจะต่อสู้กันอย่างยุติธรรมท่านไม่ใช้พิษพวกเราก็ไม่ใช้ดินระเบิด ฮ่าฮ่าฮ่าน่าเสียดายที่เราไม่คอยตามทำเลที่นี้ไม่เร็วนักพวกเจ้าตะเตรียมใช้ไปที่ฝากฝังสังขารเถอะ เท่าจักรวาลท่านไม่คู่ควรที่จะคุกคีในวงนักเลงแล้วแต่เจ้าจะว่าอะไรอีกพริบตาเดียวรับรองว่าเจ้าต้องปิดปากไปตลอดกาลนานตั้งเหิงเอี้ยขบคิดคำหนึ่งขึ้น สมควรฆ่ากลุ่มนักพจจักรวาลก่อนหรือจากการบุรุษกลางคนชุดทองบูตงเสียก่อน คิดไปคิดมาสมควรสยบนักพจจักรวาลก่อนจึงถูกต้องเพื่อป้องกันมิให้จอมเจ้าเล่ห์หนีรอดไปได้พอตกลงใจเช่นนั้นขยับล่างวูบหนึ่งก็ถึงด้านหลังของนักพจจักรวาลกล่าวเสียงเย็นชาอย่าเยียบ เท่าพิษยินดีที่ได้พบ นักพจจักรวาลหันขวับกลับมาอย่างแตกตื่น เห็นเป็นนักศึกษาหน้าเหลืองซีดผู้หนึ่งนักศึกษานี้ปรากฏกายอย่างกระทันหันมิหนำซ้ำอยู่ในสมัยที่แพร่พิษไว้ต้องโพ่งว่า เจ้าเป็นใครต่างเหิงเอียมีเจตนาให้ชายชราชุดเหลืองและพวกได้ยินดังนั้นร้องดังว่า เราเป็นสหายของเพชฌฆาตเสื้อเขียว นักพจจักรวาลถอยกายไปก้าวใหญ่ตามสัญชาตญาณกล่าวว่า เจ้าคิดทำอะไร หาท่านเพื่อทวงถามบัญชีในยามนั้นซุ้มเสียงยายชายเยียบเสียงหนึ่งสอดขึ้นว่า หาที่ตายหรือต่างเหียพอฟังทราบว่าบุรุษกลางคนชุดทองมาถึงเบื้องหลังแล้ว ดังนั้นขยับเคลื่อนล่างเปลี่ยนที่ยืนหยัดทรงกายเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นสภาพสามเศร้าไปต่างเหียกล่าวอย่างเย็นชาว่า บูตงเสียท่านถอยห่างไปเถอะพวกเราก็มีบัญชีที่จะสะสางกัน แต่จะรออีกชั่วครู่บุรุษกลางคนบูตงเสียกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัย เจ้ารู้จักน้ำของเรา ตังหึงเอียแซงไปลึกลับยากจะยังกล่าวว่า รอสักครู่ค่อยสนทนากัน ประกาศชื่อฉายามา ไม่มีความจำเป็นเช่นนั้น เพิ่งจบคำโฉกาที่นภพจักรวาลไม่ทันตื่นตัวฝ่ามือทั้งสองตวัดขึ้นสะบัดฟาดออกด้วยกำลังภายในสิบส่วนการจู่โจมอย่างกระทันหันนี้ไม่ว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึงมาก่อนตังหึงเอียได้รับวาสนาในคราเคาะ เดิงดูกำลังภายในจากเทพบุตรร้อยผาจนหมดสิ้น พลังการฝึกปือบรรลุถึงขั้นลึกล้ำสุดสูงการจู่โจมด้วยกำลังภายในถึงสิบส่วนครานี้ นักพจจักรวาลไหนเลยรับไว้ได้ โครมนักพจจักรวาลครั้งหนักถูกพลังฝ่ามืออันหนักหน่วงแกร่งกร้าวกระแทกไปไปกว่าสามวาบุรุษกลางคนชุดทองบูตงเสียขุนแค้นจนตวาดว่า มอบชีวิตมา เสียงขวับพันดังเงากระบี่สายยาวเหยียดกรีดเข้าหาตังเอียทันทีตังเหิงเอียคิดใคร่ในตัวนภพจักรวาลพร้อมกันนั้นคาดคะเนว่าโบตงเสียจะต้องลงมือดังนั้นใช้ท่าร่างแยกร่างอำพรางลอยที่ฝึกปือจากสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์เลื่อนร่างขยับวูบหนึ่งแยกย้ายจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่แปรเปลี่ยนซับซ้อนสุดอย่างคาดบุรุษกลางคนชุดทองบูตงเสียถูกท่าล่างที่คล้ายเงาพูดผีปีศาจก่อกวนตาลายพ่างพายยามกระตันหันมิทราบจะจัดการอย่างไร ในพริบตานั้นเองตังเหิงเอียพันดิดปราดเข้าหานักพจจักรวาลที่อยู่นอกสมีสามวา และเพิ่งตะเกียกตะกายขึ้นจากพื้น โอ้เสียงอุทานดังขึ้นอย่างแตกตื่นนักพจจักรวาลถูกตังเหิงเอียครากกลุ่มไว้อย่างถนัดถนีตังเหิงเอียดึงกระบี่ออกกุมกระชับด้วยมือขวาพาไปที่คอหอยนักพจจักรวาล บุรุษกลางคนชุดทองบูตงเสียก็มีท่าร่างว่องไวนักขยับวูบเดียวมาถึงเบื้องหน้าตังเหิงเอียเสือกระบี่ทิ่มแทงใส่ตำแหน่งแง่มุมที่จู่โจมออกผิดแผกจากสาบทั่วไป ตังเหิงเอียกระตุกข้อมือเล็กน้อยร่างของนภพจักรวาลจึงกลายเป็นโล่ต้านกระบี่ที่จู่โจมมาบุรุษกลางคนชุดทองบูตงเสียถูกคุกคามจนลังกระบี่กลับคำรามก้องว่า เด็กน้อยปล่อยมัน ตังเหิงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นชา ทำไม่ได้บูตงเสียหน้าบดเบี้ยวปั้นยากขยับกระบี่ในมือวูบกล่าวว่า เด็กน้อยเจ้ากล้าอาศัยวิชาฝีมือแท้จริงต่อสู้กับเราหรือไม่ แน่นอนอย่างนั้นตะเตรียมข้าพเจ้าบอกแล้วว่ารอสักครู่จบคำบีบเค้นข้อมือนภพจักรวาลลาถอยออกนอกดงไม้ โบตงเสียตวาดว่า เจ้ากล้าเคลื่อนไหว มีอันใดไม่กล้าปากตอบวาจาเท้ากับไม่หยุดยั้งชะงักแม้แต่น้อยโบตงเสียเกรงเกรงว่าจะทำร้ายถูกพวกพ้องเดียวกันได้แต่คุกคามตามติดเข้าไปตวาดสำทับอีกว่า หยุดไว้ ท่านไม่มีสิทธิ์กล่าววาจา นักพจจักรวาลทั้งหล่อลุ่มทั้งขุนแขน จะอย่างไรจอมเจ้าเร่ยังคงไม่จอมเจ้าเร่ส่งเสียงร้องว่าเลอตีส่งสัญญาณแจ้งภัยก่อนจากนั้นลงมือจัดการบริวารฝ่ายตรงข้ามใช้กระบี่ออกจะเปลืองเรี่ยวแรงไปให้ใช้พิษเลยไม่ต้องสนใจเรา อย่าปล่อยให้บุตรไร้สภาพหนีรอดได้ ชีวิตเราชีวิตหนึ่งจะให้พวกมันชดใช้หลายสิบชีวิต มากตานี้ได้กาดจริงๆต่างเหิงเอียใจท้านจระเล็ก หากแม้นใช้พิษหลายสิบชีวิตจะจบสิ้นในเวลาชั่วพริบตา สามเทพและศิลและเหล่าบริวารปรากฏกายขึ้นฝ่ายของชายชราชุดเหลืองรับรองไม่มีทางรอดได้ แต่อย่างไรก็ตามไม่อาจปลดปล่อยนภพจักรวาลต้องมอบต่อชายชราชุดเหลืองเสียก่อนโบตงเสียอาจบางทีถือดียิ่งนักไม่ได้ส่งสัญญาณเตือนภัยขยับกายวูบโถมเข้าส่วนลึกของดงไม้หมายลงมือฆ่าบริวารชายชราชุดเหลืองแววเสียงดังบึมประกายไฟแลบกระจายกิ่งใบไม้ร่วงพางผูดินระเบิดที่ฝังไว้ได้ระเบิดขึ้นต่างเหิงเอี้ยฉุกใจได้คิด นี่นะเป็นโอกาสอันประเสริฐขอเพียงระเบิดของชายชราชุดเหลืองสามารถขัดขวางบูตงเสียได้ชั่วคู่ชั่วยามก็เพียงพอแล้วขณะขบคิดประกบนิ้วจี้สกัดจุดบนล่างนักพจจักรวาล ด้วยวิชาพิสดารในหลักวิชาล้ำฟ้าหลายจุดนักพจจักรวาลสิ้นสติสัมปชัญญะไปทันที ต่างเหิงเอี้ยรวบร่างมันหนีบไว้ซอกแขนสาดพุ่งร่างออกจากดงไม้อย่างรวดเร็วเพิ่งถึงปากทางออกริมดงชายชราชุดเหลืองก็ถลันวูบออกมาปรากฏกายขึ้นต่างเหิงเอี้ยมิมีเวลากล่าวมากความเหวี่ยงร่างนักพจจักรวาลลงบนพื้นดินกล่าวว่าโปรดควบคุมตัวไปทันทีจองจำไว้ในที่อันเร้นลับ บึมบึม ที่ด้านหลังแววเสียงระเบิดติดต่อกันฝ่ายตรงข้ามแม้ถือดีในพิษหลายก็ไม่อาจทำอย่างไรกับพวกของชายชราชุดเหลืองได้ชายชราชุดเหลืองกล่าวอย่างร้อนรน ท่านเป็นใครสหายของตังเฮิงเอี้ยจบคำหันกายกับกระชับกระบี่แนบแน่นปิดสกัดปากทางไว้ชายชราชุดเหลืองกระชากร่างนภจักรวาลขึ้นห่อปากส่งเสียงร้องเป็นรหัสลับแล้วผีปราดจากไปในยามนั้นเองเงาร่างสิบสายฮือโหมออกจากในศาลเจ้าคาดว่าคงเป็นบริวารสามเทพเดทักษิณเสียงระเบิดดังที่ต่อเนื่องกันเสียงแผดร้องพานดังซ้ำๆซ้อนๆผู้คนสิบกว่าคนล้มฟุบลงที่ลุงเหลือล้วนวกกลับสู่ลานกว้างหน้าศาลเจ้าตังเฮิงเอียสังเกตดูสภาพการแล้วเบือนหน้าไปยังดงไม้ข้างกายกล่าวว่า ถ่ายทอดวาจาให้ผู้คนทั้งหมดถอนกำลังไปเถอะชักช้ากว่านี้ก็ล่าถอยไม่ได้แล้ว ทางด้านนี้มอบเป็นภาระข้าพเจ้าเพียงคนเดียว ในดงไม้ปรากฏซุ้มเสียงขานตอบว่าขอปฏิบัติตามทุกประการครั้นแล้วแววเสียงกูร้องในรูปรหัสขึ้นตังเฮิงเอียดีดกายไปยังประตูศาลเจ้าเพิ่งบรรลุถึงหน้าลานกว้างบูตงเสียก็ดาหน้าเข้าหาส่วนบริวารอีกหลายสิบคนกระจายกำลังออกลายล้อมอยู่รอบข้างพร้อมกันนั้นสามเทพในทักษิณก็ปรากฏขึ้นที่หน้าประตูศาลเจ้าตังเฮิงเอียกล่าวอย่างห้าวหาญ ผู้แซ่บูถึงคราพิสูจน์ฝีมือระหว่างเราสองแล้วบูตงเสียรั้งกระบี่ขึ้นเข็นเสียงว่า เด็กน้อยเราจะให้เจ้าตายไปทีละน้อยตังเฮิงเอียกล่าวอย่างเฉยชา ขอเพียงท่านมีความสามารถกระทำได้ข้าพเจ้าหาแยแสว่าจะต้องตายอย่างไรไม่ เจ้าจัดการกับนภจักรวาลอย่างไรไปแล้วมิมีใดเพียงนำพาไปสอบปากคำเจ้าเป็นพวกพ้องเดียวกับบุรุษไร้สภาพ สามารถกล่าวเช่นนั้นแต่ไม่ถูกต้องเลยทีเดียวรับกระบี่ในเสียงตวาดกรีดกระบี่ออกเฉียงเฉียงกระบี่นี้พลิกแผงชั่วร้ายถึงขีดสุดดูเผินๆคล้ายธรรมดาสามัญแต่ทำให้ผู้คนอย่างคาดคำนวณไม่ถูกมิหนำซ้ำแน่นหนารับกุลจนไร้ช่องว่างรอยโหว่ตังเฮิงเอียสะบัดกระบี่ออกด้วยท่าดาวเดือนเคลื่อนคอยรับอันเป็นท่าแรกของเพลงกระบี่ล้ำฟ้าใช้การจู่โจมตอบโต้การจู่โจมเปลืองพลังกระบี่แตกทะลักทลายไปรอบข้างทั้งสองฝ่ายถอยกายไปคนละก้าวใหญ่โบตงเสียงร้องโพกว่าเด็กน้อยมีอยู่ท่าสองท่าจริงๆก้าวประเสริฐ เทพสามคนสังหารที่หน้าประตูศาลเจ้าร้องว่า ใช้มันเป็นเป้าทดสอบเพลงกระบี่สังหารสามท่านั้นแต่อย่าได้ปิดชีวิตมันคร่ากุมไว้เพื่อแลกเปลี่ยนกับซือเฮียเจ้าโบตงเสียว่าธงท่าเริ่มต้นอันพิเศษพิสดารขึ้นทันที ตั้งเหิงเอี้ยขบคิดอย่างว่องไวก็จะทดสอบเพลงกระบี่สังหารที่ฝ่ายตรงข้ามร่ำเรียนหมายท้าทายประลองกับประมุขป้อมไร้เทียมทานดูว่าส่งล้ำถึงระดับใดฝ่ายตรงข้ามเมื่อเธอทยานหมายจารึกนามบนหลักโลหิตเท่ากับเป็นศัตรูของตนและนักพจจักรวาลเป็นฆาตกรที่ทำร้ายบิดาบูตงเสียยืนหยัดอยู่ข้างศัตรูสมควรประหารฆ่าทิ้ง ดังนั้นผนึกสมาธิเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันยืนสำรวมแน่วนิ่งบูตงเสียเน้นเสียงเทละคำ เจ้าหากรับมือเราได้สามกระบวนท่าจะภัยละเว้นชีวิตเจ้าตั้งเฮงเอี้ยกล่าวเสียงทุ้มหนักน่าเสียดายที่ข้าพเจ้าไม่คิดปล่อยปละละเว้นท่าน ทั้งสองยืนประจันเพ่งมองจ้องหน้ากันและกันล้วนมีสติสมาธิเข้มแข็งแกร่งกร้าวปราศจากช่องว่างไรโหว่ให้จู่โจมทำลาย บรรยากาศเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุดอาถรรพ์การฆ่าฟันปกคลุมไปทั่วการเวลาผ่านไปชั่วหม้อข้าวเดือดบูตงเสียพันแค้นเสียงหนักลงมือจู่โจมใส่สภาวะกระบี่พลิกแพงพิสดารโหดเหี้ยมชั่วร้ายสุดจะเปรียบปานตั้งเฮงเอียใช้ท่าที่สองของเพลงกระบี่ล้ำฟ้านามสุริยันกลางเวหาออกไปไล่ล้ำสองท่วงท่าในเจ็ดท่วงท่าเข้าปิดป้องต้านรับเสียงโลหะปะทะกันถี่ยิบสั่นสถานจิตใจผู้คนจระริกเพลงกระบี่แตกกระจัดกระจายคุกคามจบดาบริวารถอยกูดกูด ไปด้านหลังตลอดเวลากระบวนท่าแรกนี้ตั้งเหิงเอี้ยนับว่ารับไว้ได้แล้วบูตงเสียหน้าแปรเปลี่ยนไปพลังฝีมือของนักศึกษาหน้าเสื่องซีดนี้นอกเหนือความคาดหมายของมันนักเพลงกระบี่สังหารสามท่านี้ใช้สำหรับท้าทายประลองยอดฝีมือระดับหนึ่งแห่งแผ่นดินฝ่ายตรงข้ามกับต้านรับกระบวนท่าแรกได้โดยง่ายดาย เฮ้ยในเสียงตวาดท่าที่สองถูกบูตงเสียใช้ออกเปรียบกับกระบวนท่าแรกอย่างพลิกแพงโหดเหี้ยมเกรี้ยวกราดกว่าตั้งเหิงเอี้ยคบกรามกรอดใช้ท่วงท่าดั้งเดิมแต่เพิ่มกำลังภายในอีกสองส่วนเข้าปิดป้องปะทะเสียงโลหะปะทะกันอย่างทียิบอีกเก่งใบนอสมีสามวาร่วงพ่างภูตั้งเหิงเอี้ยถอยกายไปก้าวใหญ่สำหรับกระบวนท่านี้ขมกระบี่ทั้งสองฝ่ายปะทะกันสิบกว่าครั้ง กล้ามเนื้อบริเวณหน้าบูตงเสียกระตุกหากันคราหนึ่งเพลงกระบี่สังหารที่มันเข้าใจว่าไร้ผู้ต่อต้านกับจู่โจมไร้ผลถึงสองคราสามเทพแดนทักษิณพากันพุ่งกายมาถึงข้างวงสายตาอันตื่นเต้นสงสัยหกสายจับจ้องมองหน้าต่างเหอเอี้ยแนวนิ่งบรรยากาศถูกเร่งเร้าจนเคร่งเครียดทำให้ผู้คนลมหายใจแทบขาดห่วงบรรดาบริวารของสามเทพแดนทักษิณล้วนแต่หน้าถอดสีไป ตั้งเฮิงเอียกล่าวเสียงทุ้มหนัก ยังมีอีกกระบวนท่าหนึ่งโบตงเสียตาสาปกายอำมหิตจนโชติช่วงเสิร์ฟท้าไปเบื้องหน้าก้าวใหญ่กระบี่ในมือกรีดออกอย่างแช่มช้าตั้งเฮิงเอียดูจากสภาวะกระบี่ถึงกับสถานใจอย่างรุนแรงกระบี่นี้หลุดพ้นจากมรรคากระบี่อย่างสิ้นเชิง ถ้ากระบี่ไม่ทันจู่โจมถึงพลังกระบี่ก็คุกคามเสียดผิวกายและท่าทางพลิกแพลงที่แฝงอยู่สุดที่จะยังคาดคะเนได้ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่มีโอกาสขบคิดใคร่ครวญเลยหากแม้นต่างเหิงเอี้ยทั้งลุกและรับสภาพการก็จะผิดแผกไปบัดนี้เพียงต้านรับโดยไม่ตีโต้ถ้าก็อยู่ในฐานะรอรับการจู่โจมฝ่ายตรงข้ามชิงไปฝ่ายเคลื่อนไหวก่อนบูตงเสียใช้กระบี่ถึงกลางคันผันแปรเปลี่ยนอย่างกระทันหันขายกระบี่สิบกว่าเล่มจู่โจมใส่จุดสำคัญต่างๆโดยพร้อมเพรียงกันมิหนำซ้ำตำแหน่งทิศทางที่อาจใช้หลบเลี่ยงได้ถูกปิดสกัดไปจนหมดสิ้น ตั้งเฮิงเอียแค่นเสียงหนักใช้ท่วงท่าสุดท้ายของท่าสยันกลางเวหาออกแฝงกำลังภายในสิบสองส่วนปิดป้องต้านรับไว้พลังกระบี่ทะลักอย่างรุนแรงเสียงโลหะปะทะกันก้องโสดขายกระจะกีดทำลายบรรยากาศให้แดกกระจุยไป โอ้รอบวงต่อสู้บังเกิดเสียงอุทานดังจนละงม